อนุทินนำคณะลงพื้นที่แม่แจ่มมอบนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า ย้ำความร่วมมือทุกฝ่ายคือทางออก งดเผาเปลี่ยนตอซังข้าวโพดเป็นนางกวักลดมลพิษสร้างรายได้ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และในฐานะโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่านายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยทีมงานคณะผู้บริหาร ได้ลงพื้นที่ไปมอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าให้กับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า สิงห์ไฟ กรมการปกครอง เสือไฟ เหยี่ยวไฟ อาสาสมัครภาคประชาชน พร้อมกับพบปะผู้นำชุมชน เกษตรกร ประชาชนในพื้นที่ และเยี่ยมชมการทำการเกษตร รวมทั้งการทำกิจกรรมทำปุ๋ย อาหารสัตว์ และเปลือกข้าวโพดอัดก้อน นายอนุทินกล่าวว่าในวันนี้ตนนำความห่วงใยของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี มายังพี่น้องประชาชนชาวแม่แจ่มและชาวเชียงใหม่ นายกรัฐมนตรียืนยันจะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และร่วมกับทุกภาคส่วนร่วมกันมุ่งแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยนายกรัฐมนตรีได้ติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดเข้มงวด และเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย ทั้งนี้นายอนุทินบอกว่าเราต้องการมาแสดงพลังให้เห็นว่าปัญหาหมอกควันโดยเฉพาะการเผาเศษซากพืชผลทางการเกษตรเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไขทั้งฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกคนจะต้องร่วมมือกันในการปฏิบัติป้องกันการเผาปัญหาหมอกควันก็จะไม่เกิดจากธรรมชาติ นายอนุทินยังบอกด้วยว่าเราจะทำให้ประเทศไทยเรามีภาวะภัยพิบัติตลอดปีไม่ได้ ต้นปีต้องเจอฝุ่นละอองหมอกควันไฟป่า เดือนเมษาต้องเจอภัยแล้ง กลางปีต้องเจอน้ำท่วม พอสิ้นปีเจอภัยหนาว ก็ต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันและรับมือภัยธรรมชาติ ซึ่งอาจจะส่งผลระดับหนึ่ง แต่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้คนก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ความรุนแรงมีมากขึ้น ในเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นก็ใช้งบประมาณมากเพียงใดก็ไม่เพียงพอ ดังนั้นเราจะต้องปรับปรุงพฤติกรรมของเราให้เกิดสิ่งที่ดีต่อจังหวัดและประเทศชาติของเราต่อไป